บางเพลงก็ดังปกติเนี่ยแหละครับเนี่ยแหละครับพี่ เออเดี๋ยวผมสอนสอนปรับนะเดี๋ยวผมสอนปรับนะนะฮะเดี๋ยวผมสอนปรับเด้ออ่ะนะครับใจเย็นนะฮะบางคนได้โอ้โหพี่ถ้าเบสแตกนี่นะขายไม่ได้ถึงพันใบหรอกพี่ห้าสิบใบแรกก็โดนด่าเละเทะละพี่ดูยอดขายตะกร้านี้ดิ นะครับ พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ใบเนาะจะพันห้าร้อยใบแล้วนะครับนะถ้ามันถ้ามันเป็นอย่างที่พี่ว่าทุกใบนี้เสร็จเลยนะครับถ้ามันเป็นแบบนั้นเอออาการเนี้ยเกิดจากเออปัญหาจากจากทางผมนะเป็นไปไม่ได้พี่ที่จะขายได้ดีขนาดนี้นะครับโอเคมาเรามารู้จักกลุ่มกันดีกว่านะครับเวลาเจอเพลงเพลงบางเพลงนะครับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็มาต้องมานั่งปรับเอานะครับเนาะมันก็เหมือนเครื่องเสียงรถยนต์ปีรถยนต์ตัวแรกนะครับตัวแรกเสียงที่คุณฟังเพราะๆอยู่นะฮะเบสอึมๆอยู่เนี่ย feed คิวตัวแรกผมไม่เกินเที่ยงประมาณ สิบเอ็ดโมง feed คิวตัวนี้สำคัญ feed คิวตัวนี้สำคัญนะครับเบสจะแข็งเบสจะนุ่ม มันจะเพาะไม่เพาะอยู่ที่ตัวนี้นะฮะไม่เกิน สิบเอ็ดโมงถามว่าเปิดเกินเกินเป็นไรไหมเปิดเกินได้เปิดได้หมดเลยแต่มันไม่เพาะนะครับมันจะออกพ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 อกแข็งแข็งอ่ะนะครับก็เนี่ยแหละฮะสิ่งที่ผมกำลังบอกคุณนะครับ นะครับ เนี่ยแหละฮะในการที่ซื้อของบางทีถามเลยถถามว่าปรับยังไงอะไรยังไงหน้ากล่องสินค้าไปถึงนะฮะ มีเบอร์โทรพ่อค้าอยู่ปรับไม่เป็นโทรมาหาพ่อค้ายินดีนะครับโทรมาสายเดียวพอถ้าโทรมาไม่ได้รับเดี๋ยวโทรกลับอันนะฮะ volume ที่สองครับ volume ที่สองนะครับ volume ตัวแรกอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา volume ที่สองอยู่ที่เอ่อบ่ายสามครับนะครับ volume ที่สองอยู่ที่บ่ายสามเป็น volume sub นะฮะเบสมากเบสน้อยอยู่ที่ตัวนี้ครับนะหนึ่งสองสามตัวที่สามนะเขาเขียนว่า treble treble เนี่ยนะครับก็เป็นเสียงแหลมเนาะก็ปรับไว้ที่ประมาณบ่ายสามนะฮะ นะครับปรับไว้ที่ประมาณบ่ายสามถ้ามันมากไปเราก็หมุนถอยหลังมาถ้ามันน้อยไปเราก็เติมเข้าไปนะครับแล้วก็ต่อหนึ่งสองสามสี่นะฮะตัวที่สี่นะฮะเป็นเบส แอล อาร์ เป็นเบสในเสียงกลางถ้าไม่เปิดเสียงมันก็จะแคบอยู่อย่างเงี้ยนะครับถ้าเปิดมาเสียงมันจะกว้างกว้างกว้างให้มันพอดีเออพี่เอกก็เปิดอยู่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะฮะตั้งไว้บ่ายสามเดี๋ยวมาฟังเพลงลูกทุ่งเพราะๆเออเรามาฟังเพลงไทยลองฟังซิว่ามันแตกไหมอะไรไหมนะครับโอเคนะใครเข้าใจสิ่งที่ผมอธิบายนะฮะเออก็สี่ volume นะตัวถัดมานี่ก็จะเป็น volume เปิดเสียงใครเข้าใจสิ่งที่ผมอธิบายกดเลขเก้าครับนะครับเอ่อดูตาก้าสองเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้เลยครับพี่เอกตัวที่ผมสั่งมาเปิดแล้วทำไมไม่มีเสียง ชื่อบลูทูธครับอ๋อไม่มีครับมันไม่มีครับพี่นะครับมันไม่มีนะครับผมปิดเปิดก็ไม่มีครับนะครับอ่ะเดี๋ยวผมปิด volume ก่อนเนี่ย นะครับบลูทูธ ไวเมลอะไรอย่างเงี้ยมัน มันแล้วแต่รุ่นแล้วแต่บอร์ดครับนะครับบลูทูธไวเมลอะไรพวกนี้นะไม่มีไม่มีนะครับอ่ะนะครับ มันจะมีตึ้งดึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหน่อยหนึ่งนะตอนเปิดเครื่องหรือว่าบางบางบอร์ดก็ไม่มีเอ่อแต่ละบอร์ดแต่ละรุ่น ที่ขายเนี่ยนะเอ่อแต่ละตัวที่ขายเนี่ยบอร์ดคนละอย่างกันมันไม่ใช่บอร์ดตัวเดียวกันนะครับ อ่ะนะฮะก็ตอบปัญหา อ่ะเดี๋ยวพี่เอกลองเปิดเพลงเอ่อเพลงลูกทุ่งให้ฟังนะครับเออหรือว่า เออ ไม่ได้เพลงลูกทุ่งเลยอ่ะนะฮะเดี๋ยวเปิดเพลงเพลงไทยให้ฟังเพราะๆนะฮะขอบคุณครับ มาครับ นะฮะ อ่ะใครอยากได้ไปนี้ก็ไปกดสั่งซื้อนะฮะตะกี้ผมอ่านเอ่อปัญหาอะไรนะโจพี่โจโตโยต้า เอ่อดูตะแกรงดูตะกร้าสองหน่อยพี่เอกครับเพิ่งสั่งมาแล้วนะฮะเปิดแล้วโอเคนะครับตอบไปแล้วส่งของปลายทางครับปลายทางปลายทางเนี่ยเก็บปลายทางนะฮะปลายทางนี่ก็คือเก็บปลายทางเอ่อ ขนส่งเนี่ยมันตอนนี้ จะผมจะบอกให้ขนส่งมันมีให้เลือกไม่เยอะมี เจ แอนด์ ที มีแฟตนะฮะมี เจ แอนด์ ที แล้วก็มีแฟตของเราเนี่ยมันเป็นชิ้นใหญ่น้ำหนักเยอะแฟตไม่ค่อยรับเอ้ยไม่ใช่ เจ แอนด์ ที ไม่ค่อยรับก็เลยส่งเป็นแฟตนะฮะแล้วก็เก็บปลายทางเอ่อตอนนี้ราคายังลดอยู่ห้าร้อยบาทนะครับเอ่อทุกตะกร้าเลยถ้า TikTok ออกให้คุณห้าร้อยบาทไปกดสั่งซื้อเลยนะฮะเอ่อจะได้ไม่ต้องรอโปรสองทุ่มนะฮะ นะครับเอ่อจะได้ไม่ต้องรอโปรสองทุ่มนะฮะกดสั่งซื้อได้เลยครับนะฮะมา พี่เอกครับผมสั่ง โอเค โอเรียบร้อยแล้วตอบแล้ว มาฮะดูดิเพราะไหม อ่ะนะครับหน้าตะกร้าพี่เอกขายอยู่ ห้าพันเก้าร้อย หน้าตะกร้าพี่เอกขายอยู่ ห้าพันเก้าร้อย จัด flash sale เหลืออยู่ สี่พันเก้าร้อย TikTok ลดให้คุณอีกห้าร้อยบาทเหลือ สี่พันสี่ร้อย ครับเป็นพลังงานลิเธียมฟอสเฟตแบตหมดสามารถชาร์จไปเปิดไปได้ด้วยเจ้าเทอร์โบชาร์จที่มีพัดลมระบายความร้อนนะฮะนะครับก็ไปกดสั่งซื้อได้เลยแบตอยู่อยู่ที่ สี่ถึงแปด ชั่วโมงครับ ไปครับ เออถ้าเสียงดีกดเลขเก้าให้พี่เอกครับนะถ้าเสียงดีกดเลขเก้าให้พี่เอกครับนะครับ
ที่กินได้ ต้องเททิ้งทั้งใบ หรือ เปล่า เธอจะไม่รักกันแล้วเพียงจะหมดในแก้วลืมหมดแล้วรักกันแค่ ไหน เธอจะไม่รักกันแล้วรังเกียจน้ำในแก้วเกลียดกัน
เกิดมาก็เฟี้ยวเยี่ยวสีม่วงขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณมากมายเลยนะฮะเออที่ซื้อของพี่เอกไปแล้วรู้สึกชื่นชอบนะฮะขอบคุณครับนะครับป้าเดี๋ยว
ล
ให้ตะกร้าตอบ
องหยุดคิดนะคนดี
เจมขอบคุณครับ
ทบทวนดูไหม
เนี่ยฟังแล้วมันไม่รกนะฮะเออดนตรีนะเพลงเออถ้าเราเราเราจะมีเพลงที่เราชอบเออมนุษย์คนเรานี่นะมันจะมีเพลงที่เราชอบอยู่สักประมาณไม่กี่เพลงอะลองเปิดที่เพลงที่เราชอบฟังดูถ้ารู้สึกรกเมื่อไหร่นั่นแหละนั่นแหละครับนั่นแหละครับ เปิดแล้วรู้สึกลกเปิดแล้วรู้สึกไม่ใช่ว่ะคืออันนั้นแหละฮะ มันไม่ได้แล้วทีเนี้ยนะประมาณนี้แหละฮะ นะครับก็ถ้าฟังแล้วรู้สึกดีก็โอเคนะครับผมผมดีใจกับเอ่อกับที่พี่ซื้อของผมด้วยแล้วก็ที่ซื้อไปแล้วรู้สึกชอบมันนะฮะขอบคุณมากมายครับนะครับ เอ่อสายแห่ เอ่อลายเพลงพินแห่ ของชอบนะฮะพี่เอกชอบครับนะฮะใช่ใช่นะครับพี่จี้นะ อ่ะนะครับพี่เอกครับสอนปรับปุ่ม volume สิบสองมิกกี้หน่อยเอ่อ อ่าให้ไปย้ำตัวนี้ตัวเดียวครับนะฮะ feed คิว feed คิวตัวแรกนะครับอยู่ที่ประมาณไม่เกินบ่ายสอง ไม่เกินบ่ายสองอย่าไปอย่าไปเร่งมันเยอะเดี๋ยวมันดังขึ้นมาเรื่อยๆเองนะครับเบสเดียวนะมิกกี้นี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ววันนี้เบสอาจจะดูขัดใจหน่อยกับราคา หมื่นเจ็ดพัน ผมเชื่อเหลือเกินอีกเดือนหนึ่งนะฮะคุณจะรักมันมากๆนะครับเออว่ะจริงว่ะจริงอย่างที่พี่เอกบอกว่าอะไรเงี้ยนะฮะทุกคนเป็นอย่างนั้นหมดครับ ผมรับประกันได้เลยครับยืนยันด้วยคำพูดพ่อค้าคนนี้เลยนะฮะว่ายิ่งเปิดยิ่งดังยิ่งเปิดยิ่งดังแน่นอนครับนะฮะตะกร้าสิบมิกกี้นะฮะนะครับก็อยู่ที่ประมาณบ่ายสองครับนะฮะแล้วคุณจะหลงรักมันครับนะฮะจริงๆมิกกี้เนี่ยนะแล้วคุณจะหลงรักรักมันครับนะฮะมิกกี้เมาส์เนาะ <coughs> อ้าวไปกดสั่งซื้อกันครับไปกดสั่งซื้อกันนะฮะไปกดสั่งซื้อกันนะครับเอ่อแล้วก็กดสั่งซื้อแล้วนะครับตอนนี้โปรยังลดอยู่ห้าร้อยบาทนะฮะโปรยังลงอยู่ห้าร้อยบาทจาก สี่พันเก้าร้อย เหลือ สี่พันสี่ร้อย นะฮะจากสี่จาก ห้าพันเก้าร้อย พี่เอกจัดเซลล์แล้วได้พันหนึ่งนะครับ TikTok ออกให้คุณอีกห้าร้อยบาทครับนะฮะ จริงครับ พี่ยิ่งเปิดยิ่งเพาะนะฮะใช่ครับนะมิกกี้เมาส์มันเป็น damp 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 มันหนามากเหนือกว่าดอกมิกกี้เมาส์เนี่ยดอกเหนือกว่าดอกที่อยู่ในตู้มิกกี้เมาส์นี่คือดอกแข่งแล้วนะ <laughs> เหนือกว่านั้นก็คือดอกแข่งแล้วครับนะครับ อ่ะนะครับโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้นะอ่ะมาต่อครับ เรามาต่อกันเลย
ขอตำ